เฮ้ย ติดตาเลย
เชื่อคนเดียวนะวะ
มึงจะขำดูจริงอ่ะ
โอ้ยเฮีย เปิดอุ้ย เหี้ยตกใจเปิด มึงล็อกนะ
มี เสาไม้กลางลานคาราโอเกะ ตรงจุดนี้แหละ
1 2 3นี่คือการเคาะเรียกนะ
สวัสดีครับวันนี้พี่แอดลุยเดี่ยวเลยนะครับเพราะว่าสถานที่เนี่ยพี่แอดเห็นมา หลายที่แล้วแหละที่เห็นนี่เนาะคือว่า มันหลอนอ่ะมันเป็นร้านคาราโอเกะร้าง ไอเราก็ไม่รู้นะว่า เพราะสาเหตุอะไรมันถึงปิดตัวลงแต่มีเพื่อนสนิทคนนึงเนี่ยเขาบอกผมมาว่า ในเนี่ยมีเสาตกมันอยู่กลางลานแล้วก็มีผ้าแดงผูก คือว่ายังไงล่ะคนที่เคยมาเที่ยวเนี่ยเขาบอกว่า แล้วเมื่อก่อนร้านคาราโอเกะจะปิดตี 2ใช่ไหม แล้วทีเนี่ยพอหลังจากปิดตี 2บางคนมันติดลมมันกินเหล้าต่อแล้วมันเหมือนมันเจอดี มันบอกมันเหมือนเห็นคนเห็นผีอะไรเงี้ยไอ้เราก็ไม่รู้จริงไหม เลยอย่ามา
เหมือนเขาเลยก็ว่าเหมือนเป็นอาถรรพ์ของร้านอะไรอย่างเงี้ย ระหว่างที่ก่อนจะปิดร้านอันนี้เขาเล่ากันนะ
ที่เขาบอกมาใครมาทำร้านตรงเนี้ยเจ๊งทุกราย เปลี่ยนมาหลายเขาเรียกอะไรเปลี่ยนมาหลายเจ้าของนะที่มาเช่าตรงเนี้ย บอกเฮี้ยนแม้แต่เด็กในร้านก็นอนก็ยังเจอดีอยู่ไม่ได้ ไอ้ครั้งที่ถ่ายมาแล้วหลายคลิปเนี่ยส่วนมากเนี่ย เราจะสำรวจแล้วก็มาทำพิธีกรรมใช่ไหม ส่วนตัวพี่แอดเนี่ยคิดว่าการทำพิธีกรรมก่อนแล้วค่อยไป ลองขอไปสำรวจในสถานที่เนี่ย มันได้ผลกว่าเพราะว่าเราเหมือนท้าทายเขาก่อนเข้าไปในสถานที่ใช่ไหม ว่าไงเพื่อนๆว่าไง ทำพิธีก่อนดีกว่าเนาะ
เดี๋ยวเราจะทำพิธีก่อน
เราจะทำพิธีตรงนี้เลย
ตรงข้างหน้าหรือ
เรื่องหนานี่ไหมเข้าไปนี้ก่อน
ก็ถือว่าเป็นประตูธรณีก่อนที่เราจะเข้าไปสำรวจแล้วกัน ระวังระวังนะ ต้องระวังด้วย ทุกที่ที่ไปต้องระวังนะครับ
ว่าเนี่ย เมื่อกี้เขามาเมื่อกี้เนี่ยเขามาตรงเนี้ยเขตเนี่ย วิวเลยว่ะมันวิววิว วิวจริงอุ้ย กล่องดู
แก้ว
แก้วกระจก
เดินระวังด้วย จกแตกเต็มเลย
ตรงไหนดีตรงนี้ดีกว่าเนาะ
หาจุดพักให้ได้อะจุดเอาประตูเนี่ยหน้าประตูน่าจะชัดตรงนี้คือหน้าประตูใช่ไหม
มันแก้วไหมนี่แต่
เนี่ยก็ตรงเนี่ยตรงเนี้ยตรงนี้
โอเคเราจะเริ่มทำตรงนี้เลยนะ
เราทำตรงนี้เดี๋ยว เอาของออกมาก่อน
ขอเป็นกำลังใจให้พี่แอดด้วยนะวันนี้พี่แอด คนเดียวเลยใช้เดี่ยว
อันนี้
คนละ1ไลค์นะ
อย่าลืมก็ใครดูแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มันคนขอคนละหนึ่งคอมเมนต์นะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเนาะ
ใช่
สำหรับคนที่เข้ามาดูพวกเรานะครับ เดี๋ยวสักครู่
ปั้นเขาพอแม่งตรงนี้เลย
เดี๋ยวต้องนะโอเคงั้นเอาธูป จุดไปหนึ่ง ให้ส่องไฟดิมองไม่เห็น อ้าวทูบอยู่ไหนล่ะ ทูบเห็น
อ๋อถูก
เออ ทูบ เดี๋ยวเราจะเตรียมไปทั้งหมด3 ดอกเดี๋ยวเราจะไปลองจุดข้างในด้วย ถือไปทั้งหมด3 ดอก
จุด3ดอกตรงนี้เลยใช่ไหม
มาจุดดอกนี้ให้ดอกเดียวก่อนให้ดอกเดียวก่อนถือไปด้วยเลย
ไม่จุด3ดอกเราปักอันนี้ดอกนึงก็ไปปักอันไหน2ดอกไหมจุดไปเลย
โอ้ยเดี๋ยวมันจะดับก่อนเพราะสำรวจแล้วมันจะมดก่อนนี้
มา
มันจะมดก่อน
เอาไปเช็คมา จะเริ่มทำพิธีเลยนะครับ
นี่มันยินเสียงอะไรวะ
แปลกๆเหี้ยขนลุกเลยนี่
ลูกเลย
กูได้ยินเหมือนกันนะ
ไม่ก่อนที่จะเข้ามากูยังรู้สึกว่าเหมือนมีอะไรแบบ
เลย
นี่ถ่ายติดถนนนะเนี่ยครับสวัสดีครับสมาธิ
ถ้ามีดีก็ออกมาให้เจอเลยนะ พูดไปก็กลัวเหมือนกันกลัวตัวเองเหมือนกันนะ
เราจะ
หลังจากนี้นะครับ
เดี๋ยวเอาทูบไป2 ดอกถือไปได้
หลังจากนี้นะฟังคำพูดของผมดีๆนะครับ ผมคิดว่าหลังจากเนี้ยมันต้องระทึกเพราะว่าผมเหมือนสัมผัสได้ว่า เขาเรียกอะไรถ้าเจอวิญญาณเหมือนจะมีสถิตไฟฟ้าเนี่ยตอนเนี้ยผมขนลุกตลอดเวลาเหมือนวุบวับอย่างเมื่อกี้ที่เราได้ยินเสียงใช่ไหมได้ยินพร้อมกันแต่คิดว่าหลังจากนี้ไปแม่งตื่นเต้นแน่ มาตามผมมาเลย
โอเค
เอาละระวังเลย
ระวังเดินอ้อม
เศษแก้ว
โอเค โอ้ยเห็นไหมล่ะหมาเริ่มละ
แปลก
แต่มาหอนตั้งไกลเลยอ่ะเดี๋ยวกลัวแก้วชิบหายเลยเดี๋ยว แม่ส่องรอบๆข้างในก่อนให้เขาเห็นบรรยากาศข้างในก่อน
ธรรมดานะว่าร้านคาราโอเกะแบบเนี้ยส่วนมากเนี่ยคนแม่งตีรันฟันแทงกันประจำ
เมาไง
เมา
เมา
ตีกันนะแย่งหญิงบ้าง
เมา แวดห้องมันมีห้องนี้ข้างในเนี่ย
แล้ว
ดูสมบัติในก่อนเนี่ย
เฮ้ยเหี้ยอย่างหลอนน่ะ
มันคือห้องอะไรวะ
นอนหรือเปล่า
ห้องพักเฮ้ยอะไรนะน้ำแดงเลย
น้ำแดงมาก
ดูดิ ข้างใน มีแก้วไหม
มีดอกไฟ
ออกไฟระวังเหยียบนะ
โอ้โหเหี้ย มีของนอนงานนี้ป่ะ
เออ
โอ้มีแยกของนอนมาตรงนี้ด้วย เฮ้ยมีตะแก้วแตกว่ะ
มีน้ำแดงจะกล่าวว่าบูชาอะไรเลยเนาะ
อย่าไปจับเลย
เหมือนว่าบูชาอะไรเลยวะ
นี่
ไม่ได้อะไร ห้องน้ำ
นี่มีรองเท้าคนด้วย
เหรอ อุ้ยมีใครอยู่ปะเนี่ย
สัตว์
น่ากลัวไปเข้าไป
สำรวจข้างนอกต่อ ดูบรรยากาศนะ
อุ้ยนี่ อะไร
อะไร
กูเหยียบหรือเปล่าวะไม่แน่ใจเมื่อกี้มันจะ
เสียงเหมือนกิ้งนะมึงเหยียบ
มัน ระแวง
เสียงกิ้งนะเมื่อกี้
นี่แหละน่ากลัว
หายแล้ว แปลกๆนะเนี่ยโอ้ดูเขา เฮ้ยนี่ไง เสา
เฮ้ยนี่ไงเจอเสาเราชี้ขนลุกเลย
โอ้ยพี่จริง
ชี้ขนลุกเลย พี่มีเสาจริงไหมวะ อะไร
ตกใจเสียง
ไม่แต่มึงเห็นไหมมึงดูรอบๆอ่ะให้ดูรอบๆนะนี่คือเสานี่คือเสาหนึ่งถูกไหมเสาอื่นมันจะเป็นอย่างนี้เสาอื่นจะเป็นเสา อื่นจะเป็นธรรมดาหมดเลยยกเว้นเสานี้เสาเดียวที่เป็นเสาไม้ สังเกตดูเห็นไหมเป็นเสาเดียวเฮ้ยแอมดูมันเป็นไม้ปะ ไม้เนาะ ถ้าจะเป็นไม้สังเกตไหมมีเสานี้เสาเดียวที่ไม่เหมือนเสาอื่น ดูดีนะดูให้ดูดีๆ เสานี้เสาเดียวนี่เหมือนแม่
ปลูกอะไรด้วย
รอยเขาผูกอะไรด้วยแต่ว่า
นี่กล้วยหรือเปล่ามีรอยเครือกล้วยเนี่ย
เนี่ยบูชานี่ไงนี่ไงเขาพูดกันเนี่ยเฮ้ยขนลุกเลยอ่ะ
ของจริงเลยสัตว์เฮียกูอยู่ไม่ถูกมึง
ขนลุกเลยกู
โอ้ย
ไอ้เหี้ยพอเห็นเสาไปตกใจเลย
คนหัวลุกเลยเนี่ย
นี่ระแวงเลยเนี่ยห้องน้ำเยอะจังเลยวะ
น้ำสามห้อง
สองสองห้อง
แยกชายหญิงได้
อ๋อปลาคาราโอเกะไง มันเป็นคาราโอเกะไง มันจะเป็นห้องชายห้องหญิง ทำนี้หมดนะเนี่ยทำนี้อันนี้คือห้องอะไรอันนี้จะเป็นบาร์ป่ะเดี๋ยวเข้าไปไหนเนี่ย
นี่
บาร์
อาจจะเป็นบาร์
น่าจะเป็นบาร์ข้างใน
อาหารกับแก้มอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
ใช่ไหม
มีแต่ขวดโหลแตกอะไรวะเนี่ย
เต็มเลย
มันเกิดอะไรขึ้น
ดูด้านหลังนี่มีด้านหลังด้วยมั้ย ดูดิ ดูดีนะ แนะนำดีกว่า
มีอ่างนั่งอยู่ ไม่มีอะไร
จุดธูปตรงนั้นเพื่อเรียกประตูให้อยู่หน้าประตูเดียวกันเนี่ยเขาเรียกเหมือนประตูผีอ่ะจุดตรงนี้อีกทีนึง
โอ้ย
อุ้ยตกใจหมดห่าเฮ้ย
เห็นตาแมวเห็นไหมเนี่ยเห็นในกล้องไหม
ตาแมวโอ้ยเฮ้ย
ตกใจหมดเลย
ดูไอ้ตาแมวสะท้อนแสงเนี่ย ดูตาแมวสะท้อนแสง
เฮียแมวผีเปล่า
มึงเราเอากล้องไปดิไอ้เหี้ยสะท้อนแสง
มันซ่อนแสงอยู่
สะท้อนแสงเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเนี่ย
ไอ้
นี่สะท้อน
มาไปเช็คมาดิ โอ้ยเฮ้ยกูร้อนมาละ
ร้อนแล้วต้องเติมมาเลยไปยังไปมั้ง
มาละ
เอาที่เราต้องทำอย่างเงี้ยเพราะว่าสังเกตไหมว่าประตู เพื่อจะจุดเรียกเนี่ยมันเหมือนการเรียกเชิญวิญญาณให้เข้าผ่านทางประตูเพราะว่า อันนี้ตามความเชื่อนะเขามองว่าประตูมันก็เหมือนกับแค่ทางสามแยกอะทางสามแยกที่เหมือนกับว่าการอัญเชิญผีไปทางผีผ่านอะ อันนี้ไม่รู้ว่าใครพอจะเข้าใจบ้างไหม โอเคอันนี้จุดหนึ่งเดี๋ยวเราไปหาอีกจุดหนึ่งอันนี้จะเป็นห้องครัวนะที่ล้างจานเนาะ
ตัวล่างจานนั่นแหละ
จะเป็นที่ล้างจาน
เหี้ยเมื่อกี้กูตกใจแมวที่
ล้างจาน
เหี้ยขนลุกแม่ง
โอเค
ถึงหัวเลยเนี่ย ตรงนี้ไหมตรงเสานี่นะ
เดี๋ยวจะเดี๋ยว ก็ต้องลงเสาเนี่ยแหละกูว่าน่าจะรุนแรงสุด
เดี๋ยวต่อไปเราจะมาจุดธูปไปตรงเสาตกมันเลยดีกว่า
จุดนี้ก็จุดสำคัญเลยแหละเพราะมองว่า จุดนี้น่าจะเป็นจุดที่เขาล่ำลือ
จุดนี้แหละที่เพื่อนกูบอกว่า มีเสาไม้กลางลานคาราโอเกะ ตรงจุดนี้แหละ แล้วแม่งมีบูชากล้วยมีอะไรด้วย
แล้วสังเกตไหมที่ให้ดูก่อนหน้านี้แล้วว่ามีเสานี้เสาเดียวที่ไม่เหมือนเสาอื่นเดี๋ยวดูมุมไกลๆก่อน เดี๋ยวนะ เห็นไหม ดูดิ
อ่ะ
อ่ะระหว่างนี้ก็รอดูก่อน
กูแม่งชอบตกใจเงาสะท้อน
แล้วมันเมื่อกี้แม่งไอ้เงาตรงเนี้ยไอ้ตรงเนี่ยเห็นไหมเมื่อกี้กูตกใจกูนึกไม่เหมือนมันมีเงาดำดำดำแบบ
รู้ไหมตกใจอะไรที่สุด
อยู่ตรงเนี้ย
ตกใจแมวเมื่อกี้
เหรอ
ดวงตาแมวนะ เฮ้ย แปลกๆว่ะ
ทำไมกูขนลุกวะ
ใจเต้นตึกๆเลยว่ะ
สอง คืนนี่ เฮ้ยขนลุกเลยอะ เดี๋ยวเข้าส่องไปรอบๆเนี่ย
บอกตรงๆถ้าไม่ใช่ว่าเอ๊ะที่มีคนติดตามเราขนาดเนี้ยกูไม่ทำหรอกนะ ไม่อยากถ่ายแล้วกูกลัวนะเว้ย
แม่งน่ากลัว แอนลองเคาะไม้ดิก๊อกก๊อกเหมือนกับการเคาะลงศพอ่ะก๊อกก๊อกก๊อกก็เรียกอ่ะ เคาะ3 ครั้งนะ เคาะใช่ไหม เคาะเป็นการเรียก ขอลองเคาะมันดิ1 2 3นี่คือการเคาะเรียกนะเหมือนกับการ เคาะเรียกคนตายลงศพอ่ะคล้ายๆวิธีการคล้ายๆอย่างนี้
เฮ้ย ได้ยินเสียง
ยินเสียงอะไรไหมวะ
เสียงกระป๋องไหม
เสียงอะไรวะไอ้ดูส่องคนนี้ มีใครด้านหลังไหม
เสียงกึ่ง
มีใครอยู่ด้านหลังเปล่าวะ
เฮ้ยเหี้ย
มันนี่ ไอ้กูเลยเสียวกระจกตรงนี้น่ะ เสียวกระจก
ได้ยินเสียงแปลกๆแล้วเนี่ย
ฟัง
เสียงตรงนู้น
เสียงนี่ เมื่อกี้ได้ยินใช่ไหม
ได้ยิน
กูได้ยินเสียง
ด้านหลังดูดิ
เฮ้ย เชี่ยขนลุกอ่ะ
เฮ้ย ไงดี
เชี่ยกูสยิวเลยอ่ะ เฮ้ยแอด
เฮ้ยเฮ้ย
ใจเย็น
เฮ้ย มึงเห็นไหม
เชี่ย
เฮ้ย
ขนลุกเลย
ตรงนี้
เหี้ย
เฮ้ย
กูเข้าไปดูแล้ว
กูไม่ไปนะ
เอาไม่ไปแน่
โอ้ยไปแล้วเหี้ยเต็มตาเลย
เชื่อคนเดียวนะวะ
มึงจะขำดูจริงอ่ะ
เออ
นี่
ไม่แล้วห้องนี้ดูมันเหมือนห้องคนงานปะ
ต้องเป็นหอพักอะไรนะ ไม่ไปนะ
ไม่ไปจริงอ่ะ
รอตรงนี้มึงไปดอก
ไม่ไปเลย
กูว่าทำไม
เดี๋ยวนะ นี่ เมื่อกี้เข้ามาข้างในเนี่ย เชี่ย โอ้ยเฮีย เปิด เฮ้ย ตกใจเปิด มึงล็อกไง มึงล็อกไงกี้เนี่ย
ไหนกูยืนอยู่ตรงนี้
ไม่มึงไม่ได้แกล้งกูใช่ไหม
กูว่าแต่มึงเป็นเองเมื่อกี้
ไม่ตะเกีย มึงไม่ได้เข้าไปปิดแกล้งกูใช่ไหม
บ้าไงกูยืนอยู่ตรงนี้อยู่กูไปตรงนี้แล้วล่ะ
กู วาบเลยเฮีย
เฮ้ยออกไปก่อนพี่บอกนี่
เฮียกูตกใจวูบเลยเฮียเดี๋ยวปิดประตูตัว
โอ้ยเหี้ยจริงว่ะ
ไม่แล้วเมื่อกี้กูตอนกูเปิดประตูอ่ะกูเปิดไม่ได้ กูนึกว่ามึงแกล้งกูแบบทำมันแกล้งล็อกกูข้างในหรือเปล่า
ออกมาก่อนว้ายเฮ้ยแก้ว
โอ้ระวังระวังแก้ว เมื่อกี้เหยียบไอ้เนี่ยไอ้หลอดแตกเลยอ่ะ
เอาบาตีนไหม
ตกใจ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไอ้เชี่ยหลอนชิบหายเดี๋ยวเขาเก็บของเก็บของก่อน จะไปคุยกันตรงข้างหน้าก่อน ข้างหน้าดีกว่าแม่งอันตรายที่ไหน
ของจริงเลยนะกูบอกเลยนะเห็นคาตาเลย แต่ถ้าในกล้องถ่ายติดต้องเห็น
ไม่กูขอถามมึงหน่อย กูถามมึงหน่อยตอนช่วงกูเข้าไปอ่ะแล้วมึงยืนอยู่ตรงนั้นอ่ะ
กูว่าแต่มึงดันประตูปิดเองแล้วมึงเฮี้ยเฮี้ยเฮี้ยอะไรกูได้ยินเสียงมึงพูดอะไรอ่ะ
เออ กูก็เก่ากูนึกว่ามึงอะแกล้งกูกูเข้าใจว่ายังไงมึงส่งดิ
กูยังว่ามึงปิดประตูทำไมวะ
ส่องไฟดิ กูนึกว่ามึงแกล้งกู ไอ้เหี้ยกูแค่เห็น มึงเห็นไหมที่ว่าเข้าไปในห้องอ่ะเข้าไปในห้องอ่ะ
เออ
เห็นปะ กูก็อยากไปดูอยากไปรู้เนาะไหนๆแม่ง
กูว่ามึงปิดประตูทำไมวะเขาไปคนเดียวอะ
มันเป็นยังไง กูก็เลยอยากไปพิสูจน์ดูไงว่าข้างในมันมีอะไรพิเศษไหมเพราะตอนเราเขาสดกันไปแล้วรอบหนึ่งแล้วคราวนี้แม่งเป็นประตูเปิดไม่ออกแล้วกูตัวไว้กูดึงที่กูดึงอย่างเงี้ยกูเปิดไม่ออกแล้วกูก็นึกว่ามึงกระดันแกล้งกูไม่ให้กูออก
เถอะไปเถอะ
กูแม่ง
ว่าป๊อตชังแมนเถอะ
ของจริงเลยนะบอกเลยนะว่าของกลัวจริงกูกลัวจริงเลยนะ
ตอนเนี้ย คือไอ้กลัวก็ไม่เท่าไรดอกแต่ไม่อยากลบหลู่เขาต่อไง บางทีอาจจะเป็นแบบวิญญาณที่เขายังไม่ได้ไปเกิดอะไรเงี้ย
ไม่แล้วเห็นไหมตอนที่เราเรียกจังว่าเคาะเสากลางบ้านน่ะมันเสาน่ะ
ลุกเลยตอนกูโคกตอนแรก มึงไปเคาะซ้ำใช่ไหมล่ะ
ก็กูไปเคาะซ้ำอีกรอบหนึ่งเห็นปะ เฮ้ยหลอนเลยแล้วมันจังหวะที่เราเห็น วิญญาณแหละมันจะว่าผีแน่นึกออกไหม อย่างนั้นอ่ะ เขาไป ก็ยังไง
ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์คนละหนึ่งคอมเมนต์มาด้วยนะครับ ลงทุนจริงๆสุดยอดแม่งน่ากลัว
ไปเลยอันตรายโอเค
ส่อง ขอส่องบรรยากาศรอบๆหน่อย เฮียโคตรหลอนอ่ะ เอาไปปิดคลิปแล้วเก็บของกลับบ้านแล้วเด้ออย่าลืมด้วยนะครับฝาก คอมเมนต์คนละหนึ่งคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย นะ โอ้ยเนี่ยใจเต้นเลยกู พอแล้วปิดกันนะ